สวัสดีครับวันนี้ผมก็จะมาไขปัญหานะครับแบตก็เต็มเครื่องไม่ติดเกิดอะไรขึ้นนะครับ สำหรับเจ้าตัว DUB สามหกสาม นะครับเครื่องเป่าดูดใบไม้ตัวนี้นะครับก็สามารถเป่าหรือดูดใบไม้ได้นะครับปัญหาที่เราเจอนะครับก็คือแบตเต็มนะครับสองก้อนเลย เรามาลองกันก่อนนะครับ โดยปกติตัวนี้เวลาใส่แบตปุ๊บเนี่ย ก็จะมี สวิตช์ด้านนี้นะครับกดปุ๊บมันจะขึ้นก็จะมีเบอร์หนึ่งกับเบอร์สองให้เลือกนะครับสวิตช์ไกลกดด้านนี้นะครับพวกนี้เนี่ย ปกติเวลาใช้งานก็จะเป็นลักษณะนี้นะครับ สามารถล็อกปุ่มกดได้นะครับก็คือการดันชิ้นนี้นะครับ แล้วก็ตัวนี้ที่สำคัญเลยเนี่ยตัวนี้มันจะมี safety อยู่สองจุดซึ่งโดยปกติแล้วเนี่ยตอนนี้เราใส่ safety ครบทั้งสองจุดก็คือน็อตสองตัวนี้นะครับ ทันทีที่เราถอดน็อตเนี่ยหรือเราขันไม่แน่นนะครับ อ่าผมถอดแล้ว ตอนนี้เครื่องไม่ติด เวลากดสวิตช์ปุ๊บไฟมันจะกระพริบว่าตอนนี้เครื่องไม่ติดทั้งๆที่เมื่อกี้ติด ตอนนี้ไม่ติดแล้วนะครับก็เกิดจากนี่นะครับสวิตช์ limit เพราะตรงนี้มันทำให้ในกรณีที่เราเปิดใช้งานแล้วเอาท่อประกอบมาใส่ ต้องการยึดขันให้แน่นนะครับเพื่อเป็นการ safety นะครับแล้วก็ตัวนี้ก็จะเป็นสวิตช์ตัวหนึ่งอยู่ด้านในน็อตตัวนี้จะเป็นตัวเตะถ้าคุณขันไม่แน่นปุ๊บเครื่องจะไม่สามารถทำงานได้ เพราะถ้าในกรณีที่ limit ตัวนี้เสียแล้วเครื่องมันทำงานได้เลยเนี่ย อันตรายเวลาเราเปิดเนี่ยแล้วอาจจะมีพลาดพลั้งเอามือเข้าไปโดนหรืออะไรพวกนี้มันเป็นไปได้นะครับเขาก็เลยทำไว้หนึ่งจุดฉะนั้นถ้าเราขันให้แน่นแล้วเนี่ยเครื่องมันก็กลับมาทำงานได้เหมือนเดิม ส่วนอีกจุดหนึ่งคือท่อทางเป่าถ้าทันทีที่คุณถอด เหมือนกันนะครับปึ๊บ ไม่ติดเหมือนกันเลย ถอดตัวใดตัวหนึ่งออกไม่ได้นะครับตรงนี้ต้องใช้เสมอนะครับในกรณีที่คุณไม่ใส่ท่อน็อตตัวนี้มันจะอยู่กับท่อ เวลาเราถอด อึ๊บ มันจะคาอยู่อย่างนี้เลยนะครับน็อต ชิ้นนี้มันจะมีตัวเตะอยู่ด้านในแต่ถ้าเราไม่ใช้ท่อเงี้ยมันเป็นเปลือยเงี้ยปกติแล้วทางเมืองนอกเขาไม่แนะนำให้ใช้เพราะว่าเป็น safety เผื่อกันมือ แหย่เข้าไปด้านในนะครับมันก็เลยตัดระบบไว้ คือเผื่อเด็กๆเข้ามาซนนะครับเราเสียบแบตไว้เราไม่รู้เรื่องกดสวิตช์คาแล้วเด็กมาเล่นเงี้ย มันเลย safe ไว้แทนที่ที่คุณใส่ท่อตัวนี้ปุ๊บปากท่อคุณก็จะเห็นมีกากบาทด้านในคือไม่สามารถเอามือแหย่เข้าไปได้ตรงนี้นะครับมันก็จะเป็น safety อีกท่อนหนึ่งฉะนั้นเวลาใส่ประกอบนะครับก็เช็คน็อตทุกตัวนะครับ ขันให้แน่น เครื่องก็จะทำงานได้ปกตินะครับ เช็คเบื้องต้นก่อนนะครับในกรณีที่เสียบแบตแล้วเครื่องไม่ทำงานนะครับ safety สองจุดนี้ สำคัญมากนะครับเช็คก่อนนะครับเพราะว่าบางทีลูกค้าลืมอาจจะขันไปแล้วแบบคิดว่าขันแน่นขันพอหลวมๆพอใช้งานสักพักเครื่องมันสั่นเกิดการคลายตัวปุ๊บมันก็จะดับได้เหมือนกันนะครับฉะนั้นก็ต้องระวังตรงนี้ไว้นิดนึงนะครับแค่นั้นเองนะครับสำหรับคลิปนี้ผมขอขอจบแต่เพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ